สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินมีไม้มงคลที่เป็นไม้โขดสวยๆมาแนะนำกันค่ะ นอกจากความสวยงามแล้วยังมีความเป็นมงคล ปลูกไว้เรียกโชคลาภเรียกทรัพย์สินเงินทองได้อีกด้วย ต้นที่1มะยมเงินมะยมทองค่ะ บ้างก็เรียกว่ามะยมโขด อยู่ในตระกูลเดียวกับต้นมะยมทั่วไป มะยมเงินมะยมทองเป็นพืชที่มีส่วนรากหรือว่าลำต้น เพื่อใช้สะสมน้ำและอาหารอยู่ใต้ดิน โคนของต้นมะยมเงินมะยมทอง จะพองออกเป็นหัว รูปร่างแตกต่างกันไปค่ะ ส่วนใบจะคล้ายกับใบมะยม ใบอ่อนจะมีสีแดงเรื่อๆ เมื่อแก่แล้วก้านใบเป็นสีแดง ใบจะหุบเมื่อถึงเวลากลางคืน พอตอนเช้าใบก็จะกางออกเพื่อรับแสง ปลูกได้ในดินทั่วไปที่ระบายน้ำดีค่ะ มะยมโขดชอบขึ้นตามหน้าผา โขดหิน มีความเชื่อกันว่า มะยมเงินมะยมทอง ถือเป็นไม้มงคล หากเลี้ยงให้สวยแล้วจะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน ปลูกเอาไว้ในบ้านหรือว่าร้านค้า จะเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมฮวงจุ้ย เรียกทรัพย์ ค้าขายดีค่ะ สำหรับใครที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ ให้ปลูกต้นนี้เอาไว้ที่หน้าร้าน จะช่วยให้ทำมาค้าขายดี ร่ำรวยรุ่งเรือง เรียกเงินทองเข้าร้านได้ และต้นที่2ที่แนะนำก็คือเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ ใบจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ พืชชนิดนี้ไม่ชอบน้ำนะคะ นานๆรดน้ำที ชอบขึ้นบนพื้นที่แห้งแล้ง สะสมอาหารเอาไว้ที่โขดเหมือนกันกับมะยมเงินมะยมทองค่ะ ต้นเสน่ห์นางพิมพ์มีความเชื่อในเรื่องของการปกป้อง คุ้มครอง นำโชคลาภ ช่วยเรื่องค้าขาย เรียกลูกค้า และรวมถึงการมีเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยนะคะ ต้นที่3นี้เรียกว่าต้นบอระเพ็ดพุงช้าง โขดกลม เปลือกแข็ง ใบเป็นรูปหยดน้ำ เป็นไม้โขดไทยอีกพันธุ์ที่เห็นได้ตามท้องตลาด ลักษณะของใบมีรูปทรงคล้ายหยดน้ำแบบใบบัว ออกดอกเป็นช่อสีแดง พบได้ตามป่าทุกภาคของประเทศไทยค่ะ สมัยก่อนนิยมปลูกเอาไว้ตามบ้านเรือนเพื่อนำมาดองเหล้า ตัวอย่างของบอระเพ็ดพุงช้างจะมีสีแดง เวลานำไปดองเหล้าจึงทำให้เหล้ากลายเป็นสีแดง บางคนก็เรียกว่าสบู่เลือดค่ะ นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณช่วยให้เกิดกำลัง ดื่มแล้วทำให้ผิวหนังเกิดอาการชา จนเชื่อกันว่าทำให้คงกระพันฟันแทงไม่เข้า ถูกใจนักเลงนักดื่มสมัยก่อนมากเลยค่ะ การเลือกซื้อต้นไม้สักต้นหนึ่ง นอกจากจะเลือกจากความสวยงามแล้ว ยังนิยมเลือกจากความหมายดีๆของต้นไม้แต่ละชนิดด้วย เพื่อให้ปลูกแล้วเจริญรุ่งเรือง คนอยู่อาศัยร่มเย็น รวมถึงช่วยเสริมดวงหรือว่าประโยชน์อื่นๆ ตามความเชื่ออีกด้วยค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปที่แอดมินนำเสนอ ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ